กระทรวงสาธารณสุขครับได้เร่งรับมือ 4 โรคติดต่อสำคัญ โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่ครับที่มีผู้ป่วยพุ่งขึ้น 2 เท่าในปีนี้เลยครับ โดยทางกระทรวงครับได้จัดหาวัคซีนเพิ่ม 1.5 ล้านโดสครับ เตรียมกระจายในพื้นที่ที่มีการระบาดครับ ขณะที่ไข้เลือดออกครับแม้ยอดผู้ป่วยลดลง แต่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ โดยเฉพาะในเด็กและวัยกลางคนครับ ด้านฝีดาษวานรเองครับ ประเทศไทยก็พบผู้เสียชีวิตแล้ว 13 รายครับ ส่วนใหญ่มีภาวะ HIV ร่วมด้วยนะครับ โดยทางรัฐนะครับก็เร่งฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงครับ ส่วนอีกหนึ่งภัยเงียบนะครับก็คือไวรัสตับอักเสบ B และตับอักเสบ C นะครับ พบผู้ติดเชื้อกว่าแสนรายเลยนะครับ แต่เข้าถึงการรักษาน้อยมากครับ จำเป็นต้องเร่งติดตามให้ครบวงจรครับ และนอกจากนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อยังไฟเขียวเปิดด่านควบคุมโรคใหม่ใน 3 จังหวัดนะครับ เพื่อสกัดกั้นโรคข้ามพรมแดนครับ และเดินหน้าฉีดวัคซีน HPV เพิ่มอีก 200,000 โดสให้กับกลุ่มที่ตกค้างครับ